โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยวันนี้
กลับมาแล้วค่ะที่
มิ้น นี่เป็นอะไรกันฮะ
อ๋อ ก็บ็อกเซอร์ไงคะ
ใช่ผมรู้ว่ามันคือบ็อกเซอร์ แต่เนี่ยมันไม่ใช่ของผม มันเป็นของใคร
เอ้า มันไม่ใช่ของซันเหรอคะ
ก็ไม่ใช่ไง
แล้วของใครอ่ะเขามาอยู่ที่นี่ได้ไง มี่
ค่ะคุณผู้หญิง
นี่บ็อกเซอร์ใคร
เอ่อ คือ
อ๋อ ของผู้ชายเธอใช่ไหมเธอพาผู้ชายเข้าบ้านใช่ไหม
คือว่า
ว่ายังไง ยอมรับมาซะดีๆเถอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนั่นไงฉันว่าแล้ว นี่แกพาผู้ชายเข้าบ้านมาตอนที่ฉันกับคุณผู้ชายไม่อยู่ใช่ไหม แกจะไปทำอะไรที่ไหนก็ได้นะแต่แกอย่าลืมว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่โรงแรมแล้วก็ไม่ใช่บ้านของเธอด้วย
หนูขอโทษนะคะคุณผู้หญิง ขอโทษนะคะคุณผู้ชาย จะลงโทษหนูยังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
นี่พอเลยละ ฉันจะไม่ไล่เธอออกนะ เห็นแกว่าเป็นความผิดครั้งแรกแล้วกัน แต่ถ้าคราวหน้าเนี่ยมีอีกเนี่ย ฉันไล่เธอออกแน่ แล้วจำมาด้วยนะที่นี่บ้านของฉัน อย่ามาทำอะไรทุเรศทุเรศที่นี่เข้าใจไหม
ค่ะคุณผู้ชาย
เข้าใจไหม
ค่ะ
และทำความสะอาดโซฟานี้ด้วย
จำไว้นะที่หลังเนี่ยอย่าทำแบบนี้อีก
ค่ะ
เบาๆสิจุกนะอุ้ยโอ๊ย
นี่ทำอะไรเลย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ
คือ
คืออะไร
ว้ายอุ้ยนี่ผัวแกเหรออุ้ยล้อหล่อมิน
แหมแกทำแบบนี้เดี๋ยวแฟนฉันเขาก็ตกใจหมดหรอก ซันคะนี่แชมเปญค่ะสาวสองเขาเป็นเพื่อนสนิทฉันนะคะ
คุณว่าอะไรนะ สาวสอง
ใช่ค่ะ อ๋อเขาเพิ่งเฉาะมานะคะเขาก็เลยมาให้ฉันดูเมื่อกี้
อุ้ย
ตลกมากเลยแก
นี่ยายมิ้นแกพูดอะไรอย่างเงี้ยฉันเขินนะ ฉันขอตัวไปก่อนแล้วกันเขินแฟนแกอะ
ให้เจอกันนะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ว่าไงคะคุณซันสุดหล่อ
คุณลืมเนี่ย
เฮ้ย ขอบคุณนะคะตายแล้วลืมได้ไงเนี่ย เกือบไปแล้วไงกูไปดีกว่า เฮ้ยกุญแจรถ เฮ้ย
นี่ หานี่อยู่ใช่ปะ
โอ้ยตายแล้วลืมได้ไงก็ไม่รู้อ่ะขอบคุณนะคะคุณซัน
มึงเอามันไปด้วย
ไว้ อะไรกันนะคะ
อะไรกันนะคะมึงเลิกค้าขากูด้วยนะ มึงคิดว่ากูโง่หรือไงฮะ คิดว่ากูเนี่ย จำมึงไม่ได้เหรอไอ้ช่างแอร์
ผมขออนุญาตถอดเสื้อนะครับพอดีอากาศมันร้อน
ได้ค่ะ
คุณ คุณ
คะ
หืม
อ๋อพอดีว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็นเลยนะคะฉันก็เลยเรียกช่างมาซ่อมแอร์
อ๋อ ถ้างั้นเนี่ยผมไปทำงานก่อนนะไว้เจอกันตอนเย็น
ค่ะ
เอ๊ะ บ็อกเซอร์เมื่อกี้ ไม่ใช่ของผู้ชายของเธอใช่ไหม
เออของหนูสิคะคุณผู้ชาย
ถ้าเธอพูดความจริงเนี่ย ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอ2 เท่า
เออ
นี่20,000
ก็คุณผู้หญิงนะสิคะ พาคนผู้ชายที่เป็นช่างซ่อมแอร์เมื่อเช้าค่ะมานอนด้วยตั้งหลายครั้งนะคะหนูเตือนแล้วเขาก็ไม่ฟังอะค่ะแถมยังขู่หนูด้วยนะคะว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณผู้ชายอะจะไล่หนูออกค่ะ
เธอไม่ต้องกลัวนะ จะไม่มีใครไล่เธอออกทั้งนั้นนะ ขอบใจ ทีนี้พวกมึงสองคนเนี่ย มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม ถ้าไม่พูดเนี่ย มึงออกจากบ้านกูไปนะ อย่าให้กูเจอหน้าอีกเข้าใจไหม
พี่ซันคะ
พี่อะไรล่ะ ข้าวของเนี่ยมึงไม่ต้องเอาไปด้วย เอากุญแจมึงไป
พี่ซัน
นี่เพราะแกคนเดียวเลยอ่ะ
เอ้า อะไรอะ
แล้วอะไรอ่ะก็แกนั่นแหละอุ้ย
ฉันไปด้วยสิ
โอ้ย
ไปด้วย
ไม่ต้องไป
ไม่เอาฉันไม่มีที่ไปแล้ว
บอกให้ไม่ต้องไปไงออกไป
ไม่ไปอะฉันไปด้วย
ไม่ไปบอกให้ไปก็ไปถูกว่า
ไม่เอาฉันจะไปด้วย
ไป
ไม่
ไป